โดยภายในงานประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรพงษ์ธาดา พรหมมาแบน พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทิติมา ทลาสกา พิธีกล่าวถวายกองบุญอาคาร 82 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรรัชนี แอเรอเกน และกัลยาณมิตรธิดา หม่อมไมตรี ส่วนพิธีถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โอ๊กแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธาน และสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระมหามานพ ทีปะวังโส ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมในหัวข้อ อานิสงส์ของการบูชาพระรัตนตรัย การที่ชาวพุทธสวดมนต์ ก็เพื่อเป็นการทบทวนพระโอวาทที่เป็นข้อธรรมะ เมื่อใครได้ทบทวนข้อธรรมะของพระองค์ได้ชื่อว่าเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมนต์ เคารพในพระธรรม เพราะข้อความที่สวดเป็นธรรมะ และเคารพในพระสงฆ์ เพราะบทสวดมนต์ได้ถ่ายทอดมาโดยพระสงฆ์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนเดินทางกลับด้วยความอิ่มเอมใจในบุญกันทุกท่านค่ะ